สวัสดีค่ะ วันนี้อยากชวนเพื่อนๆมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่ฟังดูเหมือนจะเบา แต่บอกเลยว่าทำให้คนรักกันมานานต้องเลิกกันมาแล้วนับไม่ถ้วนเลยค่ะ หัวข้อวันนี้คือ เก็บเงินด้วยกัน แต่ไม่ไว้ใจกัน อาจเป็นสาเหตุให้ความสัมพันธ์แตกแยกโดยไม่รู้ตัว ใครที่กำลังคบกัน แต่เรื่องเงินแล้วเริ่มมีปัญหา หรือกำลังจะเริ่มเก็บเงินด้วยกัน ขอให้ฟังตอนนี้ให้จบนะคะ เพราะมันอาจช่วยรักษาความรักของคุณไว้ได้ค่ะ เก็บเงินด้วยกันสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น หรือระเบิดเวลา เวลาเรารักใครสักคนแล้วคบกันไปนานขึ้น เราก็อยากเริ่มวางแผนอนาคตร่วมกันใช่ไหมคะ ตั้งแต่การไปเที่ยวด้วยกัน จ่ายค่าอาหาร ค่าของใช้ หรือแม้แต่แผนแต่งงาน ซื้อบ้านซื้อรถด้วยกัน หลายคนเลยเลือกวิธีที่คิดว่า practical ที่สุดคือ เปิดบัญชีร่วมกัน หรือมีเงินกองกลางเพื่อใช้ในเรื่องต่างๆ ซึ่งตอนแรกๆก็ทุกอย่างก็ดูดีค่ะ เราจะรู้สึกว่าเราโตแล้ว เราวางแผนอนาคตร่วมกันได้แล้ว มันเหมือนเป็นสัญญาณของความรักที่มั่นคง
แต่พอเวลาผ่านไป ปัญหาก็เริ่มมาแบบเงียบๆค่ะทำไมแฟนเราไม่โอนเงินตามที่ตกลงทำไมเขาใช้เงินจากบัญชีโดยไม่บอก เราจ่ายเยอะกว่าเขาอยู่คนเดียวหรือเปล่า หรือเขากำลังเอาเปรียบเราหรือเปล่านะ สิ่งเล็กๆ แบบนี้สะสมเรื่อยๆ จนกลายเป็นความรู้สึกว่าเราไว้ใจกันไม่ได้เหมือนที่เคยคิดเลย ความสัมพันธ์ที่คิดว่าแน่นแฟ้น ก็เริ่มกลายเป็นอะไรที่ตึงเครียดและน่าอึดอัดขึ้นทุกที ถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิดนะคะ การที่คู่รักทะเลาะกันเรื่องเงิน มันไม่ได้แค่สะท้อนว่าใครขี้เหนียว ใครใช้จ่ายไม่คิด แต่มันสะท้อนถึงระดับความไว้ใจและความผูกพันลึกๆ ในทางจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า attachment style secure attachment ความผูกพันแบบปลอดภัย คนกลุ่มนี้มักจะมีพ่อแม่ที่เลี้ยงดูอย่างเข้าใจ ให้ความมั่นคงตั้งแต่เด็ก พอโตมาเขาก็จะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความเชื่อใจได้ง่าย เวลาคุยเรื่องเงินกับแฟน เขาจะไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคาม กล้าพูด กล้าตกลง และกล้ายอมรับความต่างของกันและกันนะคะ Insecure attachment ความผูกพันแบบไม่มั่นคง แต่ถ้าใครเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ความรักมีเงื่อนไข หรือเคยถูกทรยศไม่ได้รับความเข้าใจอย่างเพียงพอ ก็อาจจะกลายเป็นคนที่กลัวการเอาเปรียบ หรือกลัวการพึ่งพาใครค่ะ พออยู่ในความสัมพันธ์ เขาอาจจะรู้สึกว่าอีกฝ่ายกำลังจะล้ำเส้น หรือใช้เงินไม่แฟร์ทั้งๆที่จริงๆ อาจไม่มีอะไรเลยก็ได้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นแบบไหน คำถามง่ายๆ เช่น คุณรู้สึกไม่สบายใจเวลาคนรักขอดูบัญชีไหม คุณรู้สึกว่าถ้าไม่ได้ควบคุมบัญชีเองจะรู้สึกอ่อนแอไหม คุณคิดว่าอีกฝ่ายจะใช้เงินอย่างมีเหตุผลเหมือนที่คุณคิดหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่แน่ใจ หรือรู้สึกระแวง อาจต้องลองทบทวนว่าเราไว้ใจเขาจริงไหม หรือแค่พยายามทำเหมือนไว้ใจเท่านั้นค่ะ
มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลที่ศึกษาเรื่องการเงินในคู่รัก เขาพบว่า คู่ที่สามารถพูดคุยเรื่องการเงินอย่างเปิดเผยและซื่อสัตย์มีแนวโน้มจะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยืนยาวกว่าคู่ที่เลี่ยงการพูดเรื่องเงิน และจาก Journal Family and Economic Issues ยังพบอีกว่า ปัญหาเรื่องการเงินเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่สุดของการหย่าร้าง แม้คู่ที่มีรายได้สูงก็ไม่ได้รอดถ้าขาดความเข้าใจเรื่องเงินร่วมกัน เพราะฉะนั้นเรื่องเงินนี่แหละค่ะ เป็นทั้งตัวจุดประกายความรักและจุดแตกหักได้ในเวลาเดียวกันเลย เคสของพี่เมย์กับพี่ต้น คู่หนึ่งคบกันมา5 ปี อยู่ด้วยกันในคอนโดเล็กๆชานเมือง ตกลงกันว่าจะแชร์บัญชีเพื่อจ่ายค่าของใช้ของกินและสะสมไว้ไปเที่ยวด้วยกัน ตอนแรกพี่เมย์ตื่นเต้นมากเพราะรู้สึกว่าเหมือนได้สร้างอนาคตร่วมกับใครสักคน พี่ต้นเองก็ดูเต็มใจมากค่ะ แต่พอเวลาผ่านไป พี่ต้นเริ่มโอนเงินช้าลงบ้าง หายไปบ้าง บางทีก็เอาเงินไปเติมเกมซื้อของโดยไม่แจ้ง พี่เมย์ก็เลยรู้สึกไม่สบายใจแต่ไม่กล้าพูดตรงๆ เพราะว่ากลัวว่าจะทำให้พี่ต้นรู้สึกว่าเธอไม่ไว้ใจ จนวันหนึ่งพี่เมย์จะเอาเงินจากบัญชีไปรักษาแมวที่ป่วยหนัก แต่เงินไม่พอค่ะ พอพี่ต้นเอาไปใช้หมดแล้ว มันกลายเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พี่เมย์รู้สึกว่า ฉันไม่ได้มีพื้นที่ปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้เลย สุดท้ายทั้งคู่ก็หยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นั้นค่ะ
แล้วเราควรทำยังไงดี 1. เริ่มจากการสื่อสารอย่างจริงใจ อย่ากลัวที่จะพูดเรื่องเงินค่ะ เพราะมันไม่ได้ทำลายความโรแมนติกเลย ในทางกลับกันมันคือสิ่งที่จะพิสูจน์ว่าเราจริงจังและเคารพกันแค่ไหน ชวนคุยแบบตรงๆ เช่น เรามีแผนยังไงกับเงินก้อนนี้บ้าง ถ้าเดือนนี้ใครได้น้อยลงเราจะปรับยังไงดี ตกลงเงื่อนไขให้ชัดเจนค่ะ เช่นถ้าเปิดบัญชีร่วมกันก็ควรมีการตกลงเรื่องนี้ให้ละเอียดค่ะ เช่น เงินในบัญชีนี้ใช้กับอะไรได้บ้าง ถ้าเอาไปใช้เรื่องส่วนตัวต้องแจ้งไหม จะแบ่งเงินเข้าบัญชียังไง 50-50 หรือคิดตามรายได้ 3. อย่าลืมเงินส่วนตัวค่ะ อย่าเอาทุกอย่างไปรวมกันจนหมด เพราะทุกคนยังต้องการอิสระค่ะ ควรมีบัญชีของตัวเองสำหรับใช้ในแบบที่เราสบายใจ ทั้งสองฝ่ายจะรู้สึกมีพื้นที่ ได้เป็นตัวเองในความสำคัญ ความรักไม่ใช่แค่เรื่องหัวใจอย่างเดียวค่ะ แต่คือการเรียนรู้และโตไปพร้อมกันในทุกด้าน รวมถึงเรื่องเงินด้วย อย่ารอให้ถึงวันที่อีกฝ่ายพูดว่า ฉันไม่รู้สึกว่าเราคือทีมเดียวกันอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยหันกลับมาคุยเรื่องความไว้ใจนะคะ เริ่มจากวันนี้ชวนกันคุยด้วยใจ เปิดใจยอมรับความต่างเพราะเงินจะไม่มีทางทำให้เราห่างกันได้ ถ้าใจเรายังหันหน้าเข้าหากัน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะคะ ถ้าตอนนี้มีเพื่อนหรือใครที่กำลังจะเปิดบัญชีคู่กับแฟนแชร์ตอนนี้ให้เขาเลยค่ะอาจช่วย save ความสัมพันธ์ไว้ได้มากกว่าที่เราคิดนะ แล้วเจอกันในตอนหน้า สวัสดีค่ะ